โอเคครับผมก็บูม channel นะครับสวัสดีด้วยนะครับผม ก็บูม channel นะ นะครับ ก็ขอคุยเรื่องโดนจีนะแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ช่องพี่คิด ytd ผมไปดูไลฟ์ช่องพี่คิดมานะครับผม จากช่อง ytd เนาะแต่ผมไม่เปิดดูหรอกนะครับผม คือช่องโดน YouTube ลบคลิปนะครับผม เนี่ย คลิปโทรคุยในกลุ่มนี่แหละ เป็นเรื่องของบุ๊กใช่ไหม คือสงครามหนึ่งอะที่ว่าเล่าให้ฟัง ไม่ใช่สิคือช่องของอะไรอะ คนบ้า channel ฮะที่เปลี่ยนเป็นช่องเป็นคนบ้าเลยอะ เออที่เป็นคลิปโทรคุยในกลุ่มนี้จำแม่นเลย นะครับ อันนี้คลิปของเอออันนี้เลยนะครับผมไลฟ์สด นะครับผม มาครับผมอันนี้คือผมจะมาปรับ คลิปไว้เป็นส่วนตัวเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมมีบทเรียนกับช่องเก่ามาแล้วว่า ก็เคยโดนแบบนี้แหละไอ้ถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปเล่าเรื่องอะแต่ว่า แต่ว่าไม่มีเสียงคนอื่นคือคำไม่สุภาพแล้วกันนะครับผม มาครับ <coughs> เพจนะครับผม น่าจะอันนี้มั้งเนี่ย เดี๋ยวจะปรับไม่หมดเลยปรับคลิปไปเป็นส่วนตัวให้หมดเลยนะครับผม นะครับ อืมอันนี้คือปิดตำนานกลุ่มอันนี้คือมันไม่มีคำไม่สุภาพเนาะ ผมจะปรับบางส่วนแล้วกัน นะครับผม อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะไล่ปรับคลิปไปเป็นส่วนตัวให้หมดเลยนะครับ เพราะว่ากันไว้ก่อนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อโดนยูทูบคลิปอีก นะครับ โอเคครับผม โอเคไว้เป็นส่วนตัวไปนะครับผม <coughs> ก็ช่างมันเถอะ อันนี้คืออันนี้โฟกัสนะอันนี้ไม่เกี่ยวกัน อันนี้ เดี๋ยวเผื่อมันมีคำไม่สุภาพอีกผมกันไว้ก่อนเลยตอนนี้ นะครับ อันนี้คือคลิปของคุณแทนเนาะ คลิปแต่ ที่ว่าหายไปเพราะว่าคลิปไปเป็ดปรับไปเป็นส่วนตัวไปเลยนะครับผม อันนี้ช่องคุณแทนเนาะเจสซี่แบร์นะครับผม ก็ อาจจะต้องเลิกเล่าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเฉพาะของ แผ่นบินไปเนาะ เจสซี่แบร์เนาะ <coughs> อันนี้ อันนี้เรื่องของคุณบุ๊กเนาะ ปรับส่วนตัวไปเลยก็ได้นะเนี่ย ผมปรับไปเป็นส่วนตัวให้หมดเลย นะครับ อืม นี่จบสงครามเนาะ อันนี้กลุ่มบางส่วนเนี่ยกลุ่มพวกคุณเฟิร์สอะไรเงี้ยเนี่ย เนี่ย ก็ผมไปดูไลฟ์สดมาตกใจหมดเลย นะครับ แต่ของผมยังไม่โดนหรอกครับ แต่ว่า ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะ <coughs> ก็อันนี้ไม่มีไลฟ์สดเนาะ อันนี้คุณบุญมีกับโอ๊ตเนาะที่ว่าออกกลุ่มไปนะครับผมไอ้คิมมี่เนาะ อันนี้ของของคุณบุญมีเนาะ คิมมี่เนาะ จะมีคำหยาบหรือไม่คำหยาบก็อาจจะต้องปรับอ่ะ กันไว้ก่อนเนาะ อันนี้คิมมี่เนาะอันนี้คิมมี่ปัจจุบันช่องเก่าก็ มันก็ปิดไปเรื่อยปิดช่องไปเรื่อยเพื่ออันนี้โปรโมทช่องอันนี้ไม่ไม่ลบนะ นะครับพวกคุณพวกคุณเฟิร์สเนี่ย อันนี้คือเรื่องสงครามของผมเนาะ เขามีคำไม่สุภาพแบบต้อง ขออภัยด้วยกันนะ ปรับคลิปไว้เป็นส่วนตัวให้หมดเลยนะครับผม เพราะว่า <coughs> การเรื่องของ ยูทูป ลบคลิปอีก อันนี้ Roblox ที วี Gamer ก็อันนี้เป็นคุณนโมสองนะไม่ใช่คิมมี่นะครับผม อันนี้เป็นคุณนโมเนาะ เนี่ย มีคำไม่สุภาพเลยเนี่ยอันนี้คือเรื่องของคุณ คุณทิพย์เนาะ ช้อนทองนะผมอดีตแฟนคลับผมแล้วก็อดีตแฟนเก่าของพี่คิด อันนี้ปัจจุบันนะผมออกกลุ่มไปแล้วเนาะเออออกกลุ่มไปแล้วนะครับผมคือออกหมดทุกกลุ่มแล้วตอนนี้ไอ้กลุ่ม Messenger เนี่ย เพราะว่าผมแบบผมเอาไปที่ส่วนตัวคนเดียวนะครับผม อ่าอันนี้อันนี้เลยนะผมปรับไม่หมด เพราะว่ามันคลิปค่อนข้างจะเยอะมากเลยแต่ของของพี่คิดว่าทีเยอะกว่าว่า มันมีทั้ง ไลฟ์สด นะครับผมไลฟ์สด ทั้งไลฟ์สดแล้วก็ทั้งคลิปคือเขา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 ทำสองอย่างเอาง่ายๆนะครับผม ทั้ง อะไรอะ ทั้งไลฟ์สดเลยนะครับผมแล้วก็เขาอัดคลิปไปปกติ นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเช็คกันก่อนเดี๋ยวเพจนี้ก็ต้องปรับให้เป็นส่วนตัวด้วยนะครับผม ผมอยู่กลุ่มมาสามเดือนแล้วออกกลุ่มไปเมื่อสามวันที่แล้ว <coughs> อันนี้เรื่องของคุณคุณบุ๊กเนาะ อันนี้เรื่องของคุณคุณชิป อันนี้ปรับให้เป็นส่วนตัวก่อนนะแต่ว่าคลิป จี ที เอ แซน น่ะไม่ปรับนะ ผมผมไม่ปรับแน่นอนเลยเนี่ย ไอ้ไม่คงไม่ช็อตด้วยอะไรทั้งหลายนี่แหละ ผมปรับคลิปไว้เป็นส่วนตัวหมดเลย ก็ <coughs> ก็ปรับคลิปไว้เป็นส่วนตัวหมดเลย นะครับ นี่เรื่องของบุญมีนะครับผมอันนี้ลูกพีสุเทพก็บุญมีนี่แหละ นะครับ อันนี้พี่โปรเจกต์ อันนี้คุณคุณเบสเนี่ยอันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าของคุณเบสนี่ไม่มีไม่คำสุภาพ เดี๋ยวปรับไว้ก่อนเลย คุณเบสนี่ดูเขาแชร์คลิปไปแล้ว อันนี้คือโทรคุยในกลุ่มก็ เพราะว่ากันไม่สุภาพไว้ก่อน อันนี้ตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาด้วยตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับผม ผมว่าจะไปคลิปเล่าเรื่องแต่ว่ามันก็ กันไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้ <coughs> ก็ปรับคลิปไว้เป็นส่วนตัวก่อนนะครับผม ก็ขอโทษทุกคนเลยแล้วกัน ขอโทษ เอฟ ซี วาย ที ทุกท่านเลยนะครับผมขอโทษ พี่คิด ytd ด้วยแล้วกันนะครับผม ที่ต้องปรับคลิปไว้เป็นส่วนตัวแต่ผมไม่ได้ลบคลิปนะครับผม ผมไม่ลบหรอกครับลบทำไมอะวิดีโอเนี่ย ผมตอนนี้ผมผมมาออกกลุ่มไปแล้ว นะครับผมแต่ว่าปรับคลิปไว้เป็นส่วนตัวก่อนผมไม่ลบหรอกมันเยอะมากอะวิดีโอเนี่ย มันห้าสิบกว่าวิดีโอนะ เนี่ยคลิปอย่างเยอะเลย อันนี้ปรับคลิปไว้เป็นส่วนตัวก่อนนะครับผมทุกคน <coughs> ก็ปรับส่วนตัวให้หมด คือต้อง ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม ครับผม เพราะว่ามันมีเนื้อหาคำไม่สุภาพไงแต่ว่าอาจจะผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดหรอก นะครับ กันไว้ก่อนดีกว่าแก้แล้วตอนเนี้ย อันนี้เรื่องของคิมมี่เนาะ คิมมี่เนี่ยอาจจะมีคำไม่สุภาพเลย นะครับคิมมี่ นะครับผม อันนี้อะไรอ่ะ ชี้แจงโอเคครับ ปรับปรับไว้ก่อนเลยตอนเนี้ย เอาเฉพาะที่เรื่องเกี่ยวกับกลุ่ม Messenger อย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับ ที่บิ๊กโปรเจกต์สงครามหก อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ อ่าอันนี้อวตาร อวตารนี่ก็เก็บไว้ก่อนเลยตอนเนี้ย ปรับคลิปไว้เป็นส่วนตัวนะครับผมผมตกใจมากเลยเมื่อกี้ช่องพี่คิดแม่งตัว ยูทูป ลบคลิปนะครับผม แต่ว่า อบรมอบรมอะไรผมผมไปดูแล้วสดคร่าวๆนะ แต่นี่คุณบุญมีเนาะ บุญมีเนี่ยเอ่อ นิกโซเยอร์ในอดีต นิกโซเยอร์ ปรับส่วนตัวให้หมดเลยตอนเนี้ย <coughs> อืม หมดยัง หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวผมผมไปเช็คดูก่อน ผมปรับคลิปไว้เป็นส่วนตัวให้หมดเลยนะครับผม เพราะว่าการ ยูทูบ ลบคลิปนะครับผม ขออภัยเสียงรบกวนด้วยกันแต่ว่าสองอันเนี้ยปรับไว้เป็นสาธารณะยังอยู่นะ อันนี้อยู่ในสาธารณะเพราะว่ามันไม่มีเนื้อหาคำไม่สุภาพ อันไหนที่ว่ามีเสียงคำไม่สุภาพอะ คำหยาบคายอะไรเงี้ยก็ ก็จะยังอยู่สาธารณะเนาะต้องปรับบางส่วนไปด้วยแหละ อืมก็จะมีคำไม่สุภาพอันนี้คุณโฟกัสอันนี้อันอันนี้คือไม่เกี่ยวกับโทรคนในกลุ่มนะ อันนี้สรุปว่าปรับคลิปไปเป็นส่วนตัวบางส่วนเนาะ เอาเกี่ยวข้องกับกลุ่มเอาง่ายๆเนาะ นะครับผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ผมตกใจมากเลยกี้ตอนที่ที่ผมไปดูไลฟ์สดช่องพี่คิดอ่ะ อันนี้เรื่องของคุณโอ๊ตกับ บุญมีเนาะ ผมปรับแค่บางส่วนพอแล้วกันนะถ้าไหนไม่มีคำไม่สุภาพอ่ะ นะครับแต่ผมไม่ลบหรอกครับผมลบทำไมอ่ะลบทำไมเดี๋ยวผิดหวังอีกเดี๋ยวพี่คิด ytd ไม่ผิดหวังอีก นะครับ มีบทเรียนในอดีตมาแล้วเหมือนไอ้คิมมี่อ่ะจำได้ปะ อดีตแฟนคลับผมอ่ะแม่งปรับคลิปความทำลายผลงานตัวเองอ่ะ ปิดช่องก็บ่อยเหลือเกินผีเข้าผีออกเหลือเกิน นะครับผม โอเคปรับไม่หมดเลยนะโคคุณในกลุ่มเนี่ย อันนี้คุณเบเนาะเบที่ยังอยู่เป็น สาธารณะ อืม อันนี้คืออะไรอัปเดตช่องแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วประวัติกลุ่ม อาจจะปรับคลิปไว้ส่วนตัวเลย อันนี้คิมมี่เนาะอันนี้ตอนตอนมาเคลียร์กันตอนที่โทรคุยกับ ในแชทส่วนตัวผมอะนะครับผม หมดแล้วนะ <coughs> ก็หมดแล้วนะทุกคน โอเคครับ ก็ ในช่อง ytd เนาะ อืม โอเคเนาะโอเคนะผม ปรับคลิปไว้ส่วนตัวให้หมดเลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวโดนดูถูกลงคลิปอีกนะครับผม กันไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเพื่อโดนอีก นะครับ โอเคนะผมก็ไปก่อนละเพราะว่ากว่าจะผ่านกฎได้นี่มันก็ไม่ง่ายหรอกครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม กว่าจะผ่านกฎนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยผ่านกฎ มันมีบทเรียนในอดีตและช่องเก่าผมบินไป ถ้าถ้าผมจะลงอ่ะถ้าสมมติว่าผมไม่ลงแล้วตอนนี้ผมผมออกกลุ่มไปแล้ว อย่าง Messenger เนี่ยทำงานเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ คือออกกลุ่มไปแล้วนะครับผมโอเคอันนี้ชี้แจงด่วนจีเฉยๆเนาะ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลงเลยแล้วกันเนี่ย โอเคเนาะ แต่ผมไม่โดนนะครับผมทุกคน ไปดูหลังบ้านผมได้เลยนะไม่โดนนะครับผม นี่ ผมอยู่สบายดีคงกระพันนะครับผมแต่ปรับคลิปไว้เป็นส่วนตัวก่อนนะครับผม อันนี้ปรับคลิปไว้เป็นส่วนตัวก่อนในนี้ยังไม่โดนนะแต่ว่าอนาคตเดี๋ยวเผื่อโดนอีกเหมือนช่องพี่คิด ytd อ่ะ นะครับ โอเคนะผมก็ไปก่อนละสวัสดีครับผมก็ ขอบคุณมากเลยที่มาดูแล้วกันนะอืม สวัสดีครับผม